กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ หมดสุผู้สู่คน บ่ว่าจะอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเพ็ง Channel คือเก่า <coughs> เปิดในมื้อนี้ก็สิไป ร่วมงาน งานวันเกิดเนาะงานวันเกิดเจ้านาย ก็ว่าได้เนาะ พอดี เจ้านายได้จัดงานวันเกิดเนาะ วันเกิดของเจ้านายเราเอง จั่งใดก็ไปเบิ่งไปชมกันเนาะพี่น้องเนาะ ขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งหลายที่เข้ามาเบิ่งและ ติดตาม เนาะพี่น้องเนาะ ตามรับชม ตั้งแต่ ต้นจนจบเนาะ ขอบคุณหลายๆเนาะ ไปพี่น้อง ไปเบิ่งไปชมกันเนาะ
วันและคืน เราไม่ต้องฝืนใจตัวเองให้มา เจอทุกครั้งได้ไม่เคยพลาด บอกว่า
ตัดภาพมาอีกมื้อก็อยู่ที่อาหารญี่ปุ่นคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ร้านอาหารญี่ปุ่นเนาะ
รู้ว่าจะเจอเมื่อไร ลมหายใจเจอทุกอย่าง
กำลังนั่งกินเนาะพี่น้องเนาะ
รักเธอไม่มีวันจาง
เสียงมันจะดังนิดหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะขอโทษขออภัยหลายๆ
บอกรอ เธอ คือลม หายใจเธอคือทุกสิ่ง
อันนี้คือเจ้เนาะ
ทิ้งอะไร ก็
แก่
ยอมทุกอย่าง
ของเขาเองเนาะ
จากนี้ ใจฉัน จะ มีแต่
กำลังนะพี่น้องเนาะ
รู้เลยใครอยากกินเชียร์โต๊ะคนแรกเลย
กำลังนั่งกินซิลๆนะพี่น้องเนาะ เป็นงานวันเกิดของ เฒ่าแก่เขาเองเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งหลายที่เข้ามาเบิ่งเนาะและ ติดตามเนาะ
อย่าโกหกฉัน อย่าทำอย่างนั้น บอกดวงตาอย่าทำร้ายในการที่เธอ
ฮะ สบายดี
สิ่งที่เธอทำ
เอา ฮะ
ที่ที่ยอมให้เธอจากไป
อ้าวสบายดีซื้อมือจะมามากินเบียร์เนาะ มากินงานเลี้ยงของเจ้านาย
ฉันเพียงต้องการให้เธอ อยู่กับฉันตรงนี้นะ
เอา สั่นอยู่สั่นแก้วอยู่ไม่มีเบียร์ตั้ง
ฉัน ให้เธอ อยู่กับฉันตรงนี้เรื่อยไป
ที่โอ้ยของหวาน ขอขอกินของหวานก่อน
เรื่องจริง
เสื้อสีชมพู นั่นก็จะเป็น เจ้าของวันเกิดเราเนาะ
อันไหนหมดแล้วเก็บสิลูกจาน
ขอบคุณขอบคุณหลายๆที่เชิญมาร่วมงานเนาะ ก็คือ ตั้งเถ้าแก่เราเองเนาะ
สิ่งที่เธอทำมันรุนแรง แกล้งทำให้ใจฉันเจ็บเก็บมานานอยู่ในหัวใจ ฉันรู้ถึงเธอจะ ที่ยอมให้เธอหลอกกันเรื่อยมา เพราะฉันทำใจไม่ได้ที่จะยอมให้
ขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งหลายเนาะที่ ติดตามและรับชมเนาะพี่น้องเนาะ ก็ ขอโทษขออภัยหลายๆที่ว่าข้างในมันกะ เสียงมันดังเนาะพี่น้องเนาะ ว่าพระเจ้าเป็น เปิดเพลงเนาะพี่น้องเนาะ เปิดเพลง กะเสียงดัง แห้งเนาะพี่น้องเนาะ กะตอนนี้ก็เวลา ตีสองแล้วพี่น้องเนาะ ตีสองแล้วครับ ก็สิขอ ลาพาจากเนาะพี่น้องเนาะ จากเพิ่นกาศิลาครับไปนอน มื้ออื่นก็เฮ็ดงานคือเก่าเนาะ พรุ่งนี้ก็ ทำงานเหมือนเดิมเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเฮ็ดกินเมาหลายก็สิมื้ออื่นก็ สิ เฮ็ดงานบ่ได้เนาะ เดี๋ยวก็สิบ่มี เฮ็ดงานบ่ได้เดี๋ยวเหงาอีกถึกจะได้ให้อีกคือเก่า จังไดก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆ สบายดี เอฟ ซี นะ สบายดี เดี๋ยวคือ เอฟ ซี เนาะพี่น้องเนาะ ก็จึงได้ก็ ขอบบุญขอบคุณหลายๆที่ติดตามนะครับส้ม ตั้งแต่ต้นจนจบเนาะ ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะที่ว่าเสียงมันดังรบกวนเนาะ ทั้งก็บ่ค่อยชัดปานใดเนาะ ก็ สบายดี